เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Winner TY เนาะ ตอนนี้เราอยู่ใน map Murder Mystery 2 ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะ เราไปโหวตแผนที่กันก่อนเนาะ โอเค เอาแมนชั่นแล้วกันเพราะว่าเห็นคนอื่นโหวตกันเยอะ เดี๋ยวกว่า ของผมเสียชื่อหมด แบบสมมุติโรงพยาบาลเสียชื่อไง Loading map โอเค ในเซิร์ฟนี้ก็ เป็นเซิร์ฟที่ดีเนาะ โอเคสมบูรณ์ murder murder โอ้ innocent นะ อยากได้อย่างอื่นมากกว่า อย่างอื่นใช่ปะ โอเค เริ่มเกมหน่อยดีกว่า ยังอยู่นิ่งๆดู
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจ
โอ้ ตุย เฮ้ย มา ไม่มีอะไรทำดีตรงนี้ งั้น ไปดูคนเล่นดีกว่าเนาะ ใครนะ คนนี้ไม่ได้เป็นแต่ส่องหน่อย อุ้ย คนนี้ อุ้ย ไอโอ้โห โอ้โห ตายคาตู้เย็น โอ้ my god ตายคาตู้เย็นเลย นี่ จะฆ่าห้องปิดตายตู้เย็น อุ้ย อุ้ยมามีดอุ้ย โห เกือบโดนหัว อุ้ย อุ้ย เขาเก่งเขาเก่ง อย่าให้โดนนะ ดูศพเราดิ ศพเรามันสีเขียวเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่รอด อุ้ยเขายังรอดอยู่เหรอ ไม่ตาย ไม่ตายเขาไม่ตายเขายังไม่ตาย อุ้ยไดโนไดโนไดโนอุ้ยมันไปล่าไดโนแล้วเว้ยเฮ้ยเสียใจเสียใจเดี๋ยวไดโนตัว เออเรียบร้อย อุ้ยเป็น sheriff ด้วย ไม่ดีเลยฆ่าเพื่อน อุ้ยคนนี้อยู่ในเตาผิงน้อยจะฆ่าคนได้ไง ไม่ดีเลย ยิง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  โอ้ <laughs> ปาหัว ปาหัวเลยเหรอ โหปาแม่นมาก แม่นเวอร์ Murder has won โอเค ผู้หญิงคนนั้นเฮ้ยคนนี้ที่เก่งๆอุ้ยเขา spam jumper noob ไปว่าเพื่อนทำไม แต่มันก็จริงอยู่นะที่กระโดดสแปมอ่ะแล้วมันจะไม่ค่อยยิงโดนไง มันก็เป็นข้อเสียนะ เขาก็พูดถูกแหละ แต่ว่าไม่ควรว่า noob นะ บอกแค่ spam jump ก็พอแล้ว เดี๋ยวมันแบบเขาไม่เขาเสียใจ แล้ว หมดแผนที่เลยดีไฮ อ่ะไฮไฮไฮ อุ้ยยีนี่ยีนี่แน่เลยอุ้ย อย่าดันดิ ไป Innocent murder โอ้ innocent อีกแล้ว แล้วนี่ก็ map เดิมด้วย ถามจริงย้อนอดีตหรือเปล่า อย่าบอกนะคนนั้นเป็นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยแปลกๆนะ มีพิรุธมันตามเรามาไม่หยุดเลย แปลกๆอุ้ย นี่แน่ๆเลยเห็นได้ยินเสียงข้าด้วย แน่ๆเลยถือมีดแน่เลยปะ ว่ามันถือมีดมากเลยอะ ตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่าใครเป็น ใครนะ เอ๊ะใครเป็นอ่ะ เนี่ยใครคนนี้เฮ้ยนั่นไง นั่นไงอุ้ยโอ้ เก่งเวอร์เก่งมากเก่งมากอุ้ยและแอคด้วย โอ้โหศพ คนนั้นเก่งจริงไม่ได้พูดเล่น The Sheriff has saved the day โอเค เก่งเวอร์ โหวตบ้านสองนะเพราะว่าผมชอบ map นี้ ผมชอบ map นี้ game mode อยากได้ไข่ไข่อยู่ไหนเอา2.25ไม่ดีเอา2024โอเค แล้วก็ Innocent Murder Innocent Melee Sheriff ว้าวคุณจะได้รับอาวุธใน3 2แล้วก็ยิงเว้ยว้าย ไอหัวแดงเป็นไอหัวแดงเป็นไอเบคอนที่มันแต่งชุดสีดำอ่ะ เว้ยเว้ยปามี่อย่าจะระวังโดนหัวคนด้วยเนาะ เฮ้ยเขามาเรียงเขามาเรียงดักดัก รู้เลยว่าไอตัวนั้นเป็นอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน เขาอยู่ไหนเนี่ยไม่เจอเลย เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเว้งโอ้โหตายแต่ ยิงไม่โดนมันตามมามันตามมาวิ่ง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 อ้า วิ่ง บอกให้วิ่งไงวิ่งสิวิ่ง วิ่งแขนและร้อนและวิ่ง ว่าคนอื่น ก็จำนี่นา ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยนี่ว่าคนอื่นทั้งที่ตัวเองสแปมเนี่ยนะมันไม่ถูกกฎกติกานะเนี่ย เว้ยแล้วเราเป็น sheriff อ่ะ ยิงปืน อุ้ย นี่มันดักด้วย camper ไม่ดีเลยเว้ยแดมแอคดิ น่าพิมพ์นะเนี่ย วันหลังเนี่ย น่าจะพิมพ์ไปนะเนี่ยว่า jumper you jumper แบบเนี้ย murder has won โอ้ย ไม่ดีเลย ไม่แฟร์เลย คนนั้นว่ากลับปะเนี่ย อยากรู้ ด้วยนะ ใช้นินจา นินจาไง ใช้นินจาอย่าเป็น murder แปลเข้าไป ขอพูดนะ เกินทน เบื่อแล้ว กับการที่เป็น innocent เนี่ย เป็น sheriff รอบเดียวมันก็ไม่ไหวเนาะ หล่อนมีพิรุธอุ้ย ไม่รู้เลยว่าใครเป็นอะ เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นเป็นแน่เลย ไอตัวนั้นนี่โอ้โห ปามีดเดี๋ยวไม่ระวังโดนหัวเขาบ้านเขาเลย ไอไดโนคิด ไม่ใช่สิ ไอเบคอน โอ้โหฆ่าคนเรียบ รอหรือเปล่า ดักหรือเปล่าแล้ว นั่นไงเว้ยนั่นไงรอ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  ซ่อนตัวมีปืนอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า เอ๊ะก็ไม่นะ มีแต่ศพ โอ้ยนั่นไงเฮ้ย ปืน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  ได้ยินเสียงเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย มันปามีดว้ายเฮ้ย แข่งสูสี สูสี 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 อย่า สู โอ้ย ตายจนได้ นะครับ ก็รออีก Murder has won อีกแล้ว ช่างเบื่ออะไรเช่นนี้ เอาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊าย